มาสวัสดีค่ะ ดูคลิป ส่งเหรียญมาขายกันนะคะ อ่ะไปเร็วเลยเนาะ ได้ไม่เสียเวลา นี่เลยนะคะเหรียญ ค่ะ เหรียญจาก FC ส่งมาขายนะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียนค่ะเหรียญสตังทอนนะคะ สตังทอนเหรียญหมุนเวียนที่ป้านาถรับซื้อก็จะมีพศ2541 2531 2534อุ้ยสวยค่ะอ๋ออันนี้พศ2543ตังทอนพศ2543 2543เหรียญละ15 บาทค่ะ บิลไม่ต้องส่งมานะคะ เพราะเหรียญพวกนี้ยังเยอะอยู่นะคะ เหรียญคัดเอาค่ะ ยังบินอย่างเงี้ยขายต่อไม่ได้นะคะ ขายต่อไม่ได้ค่ะ นักสะสมไม่เอานะคะ บิลไม่เอา เอาเหรียญที่ สภาพสมบูรณ์พร้อมที่จะสะสมอะค่ะ100 เหรียญเหรียญละ15 บาท100 เหรียญก็ 1,500 บาท เหรียญกระสาบ หมุนเวียนหรือสตังทอนนะคะเหรียญที่รับซื้อก็คือ2531รับซื้อ500ถึง 1,000 บาท2541 30ถึง50 บาท2542 20 บาท2534 20 บาท2543 15 บาทค่ะเอามาดูต่อกันอันนี้25 2543 2543รับซื้อเหรียญละ15 บาทจำนวนผลิตนะคะ2543อุ้ยขออภัยค่ะจำนวนผลิตค่ะ 1,660,000 เหรียญนะคะ2543ถือว่าจริงๆถือว่าไม่เยอะนะคะ1 ล้าน1 ล้านถือว่าไม่เยอะ เพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนเป็นเหรียญสตังค์ทอนอยู่ในระบบอะนะ ขนาดเหรียญหมุนเหรียญอะไรนะเหรียญที่ระลึกอะเหรียญสะสมเหรียญที่ระลึก จำนวนผลิตที่น้อยที่สุดก็คือ1 ล้านเหรียญนะอันนี้ก็1 ล้านกว่า1 ล้านเหรียญเหรียญหมุนเวียนเขาเป็นเหรียญที่ใช้จ่าย แต่ นะ มาดูต่อ อันนี้พศ2544 44เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องดูพศ2534เนี่ยค่ะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะพศ2534รับซื้อเหรียญละ20 บาทพศ2534จำนวนผลิต1,380,000เหรียญ เป็นตัวติดผลิตน้อยเหรียญบล็อกนี้นะคะ2534 ค่ะเข้าใจว่าเป็นบล็อก ต่างประเทศค่ะเห็นหลายคนข้อมูลจากหลายแหล่ง เขาบอกเป็นเหรียญที่ผลิตจากต่างประเทศป้านาถก็ดูว่าก็น่าจะใช่เพราะอะไรว่า เขาสวย ตัวหนังสือเขาจะเล็กคมชัดมากนะคะสละสลวยคมชัดมากผิดกับ เนี่ยตัวหนังสือเขาไม่เหมือนกันเห็นไหม ตัวเลขตัวหนังสือไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนเลย อันนี้จะใหญ่กว่าเยอะหนา ค่ะ34นี่จะบางจะคมชัดกว่าเยอะ เป็น2534เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่5นะคะอันดับ1ก็คือ2533 2533จำนวนผลิต100เหรียญ2531อันดับ2จำนวนผลิต 60,200 เหรียญ2541ค่ะอันดับ3จำนวนผลิต 980,000 เหรียญ2542อันดับ5อันดับ4ค่ะอันดับ4 2542จำนวนผลิต 1,030,000 เหรียญ2534อันดับที่5จำนวนผลิต 1,380,000 เหรียญเนี่ยค่ะน่าเก็บสะสมนะคะน่าเก็บเนี่ยที่ป้านาถแนะนำให้เก็บเหรียญหมุนเวียนนะคะเพราะว่าส่วนต่างเขาน้อย เราซื้อในราคาที่ไม่สูงจากหน้าเหรียญมากนักใช่ไหมคะหรือไม่ก็มีโอกาสก็เก็บเองก็ได้ หลายคนนะคะที่เริ่มเก็บเองโดยการที่ไปแลกมาแลกจากที่ ตู้หยอดน้ำต่างๆตู้หยอดน้ำดื่ม ตู้เครื่องซักผ้านะคะแล้วก็เอามาคัดหาพศที่เราต้องการ ก็ได้นะคะแบบนั้นก็ได้อีก ก็ประหยัดไปเลยค่ะแล้วก็จะมาพศอะไรต่อพศ2542โอเค42มีเยอะดิเดี๋ยวจะปนได้ไม่ต้องแยกพศ2542รับซื้อเหรียญละ20 บาทพศ2542จำนวนผลิต 1,030,000 เหรียญ นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาทอ้อชำรุดแบบนี้ไม่เอานะคะไม่ต้องส่งมาค่ะแบบนี้ถือว่าเป็นชำรุดนะคะไม่ต้องส่งมาค่ะใช้ไม่ได้ค่ะนักสะสมไม่เอาแน่นอน นะคะเหรียญที่จะส่งมาต้องไม่ชำรุดนะคะถ้าแบบนี้ตีเป็นชำรุดค่ะ เนี่ยค่ะ สองเหรียญนี้นะคะตีเป็นชำรุด แยกออกไว้เก็บไว้นี่ก่อน ชำรุดสองเหรียญแยกไว้ก่อน แล้วก็มา25ตัวติดผลิตน้อยอันดับ อันนี้ก็44โอ้41 41ตัวติดผลิตนะอันดับที่3ค่ะ25441 เหรียญใช้ได้ค่ะเหรียญสวย อยู่ในสภาพที่ โอเคอยู่ใช้ได้อยู่2541จำนวนผลิต ไม่ถึงล้านเหรียญนะผลิตน้อยมากเลยนะไม่ถึง1ล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิต 980,000 เหรียญเท่านั้นเองเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเนี่ยเหรียญนี้สวยมากเลยผ่านใช้น้อยผิวเดิมยังอยู่เห็นไหมคะ ยังมีรุ้งรุ้งวิงวิงอยู่ผิวเดิมเขาค่ะนั่นแหละค่ะคือผิวเดิม นะคะท่านใดที่ทำเครื่องหยอดน้ำนะคะ ตู้หยอดน้ำน้ำอัดลมน้ำเครื่องดื่มอะไรที่ตู้เครื่องซักผ้าตู้หยอดเหรียญต่างๆอะค่ะที่เกี่ยวกับเอาเหรียญมาหยอดตู้นะคะ ค่ะ คัดดูได้ค่ะ ป้านาทวนอีกรอบหนึ่งพศที่ป้านารับซื้อนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไปคัดหาค่ะพศ2531รับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทคือเหรียญผ่านใช้ซื้อ500เหรียญไม่ผ่านใช้ซื้อ 1,000 ค่ะ2531ส่วน2541นะคะรับซื้อเหรียญละ2541รับซื้อเหรียญละ50ถึง 30ถึง50 บาทค่ะคือถ้าเหรียญผ่านใช้ทั้งหมดแหละค่ะที่รับซื้อนะคะเหรียญผ่านใช้ถ้าเหรียญที่ไม่สวยบุบบ้างนะคะสึกบ้างจะให้30 บาทแต่ถ้าเหรียญสวยเลยไม่บิ่นไม่สึกนะคะจะให้เหรียญละ50 บาทค่ะ2541ส่วนต่อมาก็2542 2542จำนวนผลิต 1,030,000 เหรียญค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ2542นะคะรับซื้อ20 บาท ต่อมา2534ค่ะจำนวนผลิต 1,380,000 เหรียญค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทเช่นกันค่ะรับแค่นี้ค่ะนะคะพศนะคะ31พศ2541พศ2542พศ2534ค่ะรับเท่านี้นะคะพศอื่นๆไม่รับค่ะเพราะถามกันมาเยอะมากว่าพศนั้นรับไหมราคาเท่าไหร่ไม่รับนะคะพศอื่นๆไม่รับค่ะ แล้วก็ เหรียญ5 บาทก็รับ2540กับ2546เท่านั้นค่ะ2พศนะคะ2540กับ2546 2พศเท่านั้นพศอื่นไม่รับนะคะ5 บาทรับ2พศเลยค่ะ40กับ46พศอื่นไม่รับ1 บาทก็รับเพียง29พศเดียว2529นะคะเหรียญ1 บาทรับ2529พศเดียวเท่านั้นแต่1 บาท2529เขาจะมี2บล็อกค่ะบล็อกช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาว ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นนะคะราคาจะอยู่ที่100 บาท ช่อฟ้ายาวราคาเหรียญละ400 บาทค่ะ ดูเพียงพศนะคะ2529 1 บาทนะคะพูดถึง1 บาท โอ้นี่ก็เสียนะคะแบบนี้ชำรุดค่ะ เหรียญ25 สตางค์นะคะ25 สตางค์ก็ รับซื้อ2540และ2546เอ้ย2542ขออภัยค่ะ เริ่มต้นพศที่รับซื้อนะคะเหรียญหมุนเวียนค่ะเหรียญ25 สตางค์2542และ2544เท่านั้นนะคะ25 สตางค์2542และ2544เท่านั้นค่ะเหรียญ25 ตังค์ส่วนเหรียญ50 สตางค์รับซื้อ2530พศเดียวเท่านั้นค่ะ2530พศเดียวเท่านั้นนะคะ50 สตางค์ค่ะและเหรียญ1 บาทค่ะ2529พศเดียวเท่านั้น1 บาท2529พศเดียวเท่านั้นค่ะ1 บาทแล้วก็1 บาท2529แล้วก็5 บาทนะคะ40กับ46 2พศเท่านั้นค่ะ5 บาท40กับ46 2พศเท่านั้นค่ะ นะคะพศอื่นๆไม่รับค่ะ